บรรยากาศยามเย็นที่เขื่อนขนาดมอญนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เกือบ5 โมงกว่าเกือบ6 โมงแล้วเนาะ บรรยากาศยามเย็น ตรงนู้นก็จะเป็นหน้าเขื่อนเนาะนะครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า อะไรนะ ฝายน้ำล้น อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็นฝายน้ำล้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเขื่อนที่ ทอดยาวจากนู่นไปนู่นเนาะ นะครับ ก็จะเห็น มีรถจอด อยู่ 2-3 คันนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบว่า มา นั่งกินลมชมวิวว่างั้นเถอะเนาะนะครับ ในช่วงยามเย็นนะครับของ เขื่อนขนาดมอญนะครับเนาะนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ปีนี้รู้สึกว่า น้ำเยอะนะครับ เพราะว่าผมมาทุกปีนี่ จะเห็นโขดหินอยู่ตรงนู่นเลยนะครับ ตรงช่วง กลางแม่น้ำตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าน้ำเยอะ นะฮะน้ำเยอะกว่านะครับ ก็จะเห็น ไม่ค่อยเห็นโขดหิน ที่มันโผล่ขึ้นมาเนาะ นะ ตรงนู้นก็จะเป็น เทือกเขาเนาะนะครับ ถ้าไปก็จะเป็นฝั่งเขมรเนาะนะครับ เป็นฝั่งเขมรอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเข้าไปลึกๆในป่าลึกนะครับ ก็จะเป็นฝั่งเขมร นะครับ ก็ตรงนี้จะติดกับแถวด่านช่องจอมเนาะนะครับ ก็จะมี บรรดาผู้คนนะครับ ช่วง ยามเย็นเนาะนะฮะก็จะมา นั่งกินลมชมวิวตรงนี้ แล้วก็จะมีแบบ มา นั่ง ชมบรรยากาศนะครับ หรือว่ามาเล่นน้ำในช่วงยามเย็นนะครับ ก็จะมีบางครั้งนะครับ บางวันก็จะเห็น ชาวบ้านนะครับ แถบใกล้ๆนะครับ ก็จะมาลงข่ายลงดางอยู่แถวๆนู้น นะครับ อยู่แถวๆนู้นนะครับ ช่วงเทศกาลช่วงสงกรานต์นะครับ ก็จะเห็น บรรดานักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงที่พาบุตรหลานของ เขามาเนาะนะครับ จะมาเล่นน้ำอยู่แถวๆนู้น นะครับ มันก็จะมี ที่เล่นน้ำอยู่ตรงแถวนู้นด้วย นะครับ แต่ <coughs> ช่วงรู้สึกว่าปีนี้น้ำมันเยอะนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นตลิ่งนักนะครับ ที่มันแหลมๆออกมานะครับ ส่วนมากก็จะเป็น <coughs> น้ำที่ ขึ้นมาเยอะแล้วก็ท่วมโขดหินไปหมดแล้วเนาะ นะครับ
อยากโชคดีเหมือนอาบอมจัง เดี๋ยวขอล้างเท้าหน่อย
ตอนนี้ก็เวลา พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่ถ้ามาช่วงเช้านะครับ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ สวยงาม
มีคน ถ้าหนูเก็บแหวนทองด้วยได้ด้วย ไอ้ตรงนี้แหละ
ใครอ่ะ
อาบอล
เหรอ
เก็บแหวน ทองคำได้
อืม
ติดเพชร สีดำ นี่เจอตรงนี้ ซัดขึ้นมาติดๆเลย พออยากเก็บ จริงๆเลย สูบอากาศที่มีเชื้อโรคเข้าไป
ก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ เราพามาชมบรรยากาศช่วงเย็นที่เขื่อนขนาดมอญ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมบรรยากาศยามเช้ายามเย็นเนาะนะครับ ของ ช่วงวันที่1นะครับ ในพุทธศักราชใหม่เนาะนะครับ หรือว่าปีใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็ขอให้ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ กับการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานของแต่ละคนเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ